พ่อค้ายาบ้าทำใจดีสู้เสือขี่รถจักรยานยนต์เข้าด่านตรวจเรียกค้นตัว เห็นท่าไม่ดีบิดคันเร่งพยายามหนี สุดท้ายไปไม่รอด ค้นตัวเจอยาบ้ายาไอซ์ปืน เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 1 จับกุมนายอภิชาติ อายุ 40 ปี พร้อมของกลางยาบ้า 595 เม็ด ยาไอซ์ น้ำหนัก 17.1 กรัม อาวุธปืนลูกโม่ 1 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน 10 นัด เงินสด 12,200 บาท โดยจับกุมตัวได้ที่บริเวณริมทางหลวงหมายเลข 3333 พื้นที่ ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ขณะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมกำลังตั้งจุดตรวจอยู่บนทางหลวงหมายเลข 3333 ได้พบเห็นนายอภิชาติผู้ต้องหารายนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาด้วยท่ามีพิรุธ จึงเรียกให้หยุดรถทำการตรวจสอบ แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังจะตรวจค้นตัว นายอภิชาติกลับพยายามบิดคันเร่งรถเพื่อจะหลบหนี เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจใช้มือเหนี่ยวรั้งจนรถเสียหลักล้มลง ก่อนที่นายอภิชาติจะอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนพยายามวิ่งฝ่าวงล้อมหลบหนี แต่สุดท้ายก็ถูกไล่ตามตะครุบตัวได้ในที่สุด จากการตรวจค้นตัวนายอภิชาติ พบอาวุธปืน 1 กระบอก พร้อมยาบ้า 595 เม็ด และยาไอซ์ น้ำหนัก 17.1 กรัม จึงตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน